น้องๆว่าหมีใช่ไหมเป็นนางเอกได้เลยโอ้โหข้างล่างมีหินก้อนเบลเลอร์ขวางทางอยู่อ่ะ โอ้ย
โอ้รถอันนี้รอดบ่ขึ้นถึง
รออยู่นะ
รอด
อ่างน้ำมังสวรรค์ของคนชอบแคมปิ้งมานี่งามมากครับทุกคนเนี่ยมาทำคอนเทนต์
ปลูกผลไม้กินหมากใส่เนาะ
ทุกคนครับมาดูบรรยากาศที่ผมได้เดินทางมานะครับถอยรถให้ดูก่อน อันนี้คือมันเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่น้องอูน้องต่อยบอกว่าที่นี่เขาเรียกว่าอ่างน้ำมังนะอันนี้
อ่างน้ำมัน
สาม
สามด้วย
สามแมน
ขึ้นอยู่กับไข่ของเวียงจันทร์ไหม
แมนแหละขึ้นอยู่กับแขวงเวียงจันทน์
น้ำนี่คือจะเยอะขนาดนี้เลยเนาะ เขาเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่ายังไงเอ่ย
อันนี้นี่บ่
เออ
กะมาเที่ยวได้เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยคนเข้ามาก็บ่ได้เสียหยังคืออยากขึ้นมาก็ขึ้นมาเลย
เล่นน้ำตกปลา
แม่นแล้วมันก็เป็นทางทางผ่านไปหมู่บ้านนำเด้
ทำอาหาร หมู่บ้านอะไรอ่ะ
หมู่บ้านวังเฮืออยู่เทิงหั้นน่ะ เป็นหมู่บ้านของชนเผ่าม้ง
อ๋อ อ๋อแล้วหมู่บ้านนั้นเป็นดั้งเดิมบอหรือว่าเป็นแนวใหม่แล้ว
ดั้งดั้งเดิมอุ้ยอันนั้นว่ะค่อนข้างว่าแนวใหม่มันผสมแล้วเดะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
แม่น
แต่ว่าก็คือนี่คือจะพาพี่มาเล่นน้ำที่บอกไว้ใช่ไหม
แม่นแม่น
ว่ามีค่ายทหารโอ้ย
ผ่านเลยบ่เป็นหยังนี่
มั่นใจ
มั่นใจ
เออก็ก็ก็ดีนะ
<laughs> เป็นหยังต้องย้าน
<laughs> อ่ะไปนะครับทุกคน
บ่เป็นหยังนี่
อ่ะมากับเจ้าถิ่นมาเป็นยัง นะครับเดี๋ยวเดินทางไปจุดที่จะลงเล่นน้ำกันนะครับไปนั่งชิวๆพักผ่อนหน่อยเพราะว่าวันนี้ร้อนมากนะครับ นะในต้องการความเย็นเข้ามาปะทะร่างกายก็เดี๋ยวจะให้อูกับต้อยพาไปนะครับทุกคนไปดูเส้นทาง มาดูเส้นทางที่เป็นทางเขาเรียกว่าทางดินดินแดงดีกว่า ลูกรังตรงนี้ก็จะโหดหน่อยชันแล้วก็จะเป็นหลุมเป็นโค้งเป็นเนิน รถเก่งมาได้ไหมไม่แนะนำดีกว่าต้องเป็นโฟ
บ่แนะนำรถเก๋ง
ฝนตรงนี้ยากอยู่แล้วนะครับ ดูนะครับทุกคนโอ้ แต่ยุ้ยจะเอาเรามาแกงหรือว่าไงเนี่ย เป็นเนินสูงๆเงี้ยนะ
โอเคเอานะเอาเบิ่งก่อนทดสอบก่อนครับแบบไปบ่ได้เฮาก็กลับ มันก็เติบหนึงอยู่เด้
โอ้เหรอ ได้อยู่ได้อยู่
ส่วนหลายเนาะรถจักรมามันหลบหลีกได้เด้เนาะหากว่าขี่รถใหญ่มาครั้งแรกเลยนี่
เหรอ
แต่คนอื่นน่ะขึ้นหลายเวลาอยู่ขึ้นไปถึงหลายอยู่
ภูคำเจ้าเคยมาปะ
The first time for me ครั้งแรกค่ะ
อืมครั้งแรกนะ
ไปหาบ้านอู่ก็ไปทางนี้แหละ ไปได้
อ๋อใกล้อยู่หรอ
แต่บ่มีไผมาดอก
อืม
มันทางยาก
ทางยากอยู่ ที่ไปทางบ้านอูนี่คือรถยนต์ไปถึงไหมหรือว่ามอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
อ่ะต้องนั่งเรือไหมครับ
ไม่ไม่ไม่นั่งไม่นั่ง
บ่บ่
หรอบอ
บ้านอู่ก็ไปได้หลายทางบ่อนบ่อนเอาบ่ใส่เรือไปก็ได้ก็มีคือกัน
พี่ว่านั่งเล่นน้ำอยู่ข้างล่างง่ายกว่า <laughs> ดูดิดูทางดินี่ฝนตกไม่ต้องมานะ อ๋อเลยว่ายากมาก ลื่นมันลื่นหลุมบ่อเยอะมาก
น้องก็ยังคิดอยู่สิทันบ่ไฟนี่คือว่ากระเทินกระเทิน แต่ก็ถ้าลองมือตัวจริงได้มาละลุยละ
แล้วก็
ลุยสิ นี่วิ่งธรรมดาอยู่ยังไม่ปล่อยโฟ
โอ้ธรรมดาอยู่ซั่นนะ
โอ้โหทางก็ไม่ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยทำได้เลย แม่งสอนดีๆนี่เองตรงเนี้ยช่วงเนี้ยขึ้นเขาอ่ะพอดีหลุมใหญ่อยู่นะครับ
ทางที่เราเหมือนแม่ฮ่องสอนเยอะอยู่
เยอะอยู่แต่ว่าคันนี้คือบางคนไม่รู้ไงมันเป็นเส้นทางแนวแบบว่า เป็นเส้นทางที่ไม่มีคนมากล้ามาไงบางทีเรารถไม่พร้อม
นี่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 ดูรถตรงนั้น
โอ้ข้างหน้าดูป๊อดน้องฟิง รถซิ่ง
อืม
ฟิงดู พอๆกันเลยเราเรารถซิ่งนี่คือกันเลย ป๊อดมาหลายคันโพดเลยโอ้โหดูนี่ขับไปเอาฟืนแน่ๆเลยอ่ะต้องรอให้รถซิ่งมาก่อนไหม
แม่นเอาฟืน ที่จริง
ป๊อด
ที่จริง
อืมดู หลบให้รถมาก่อนครับกดตีโค้งอยู่ อ่ะน้องพิมพ์กันหน้าต่างดูก่อน ดูก่อนนะ อ่ะพอแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปละ
สบายดีค่ะ
เออ
บ่ได้ยินเนาะจักเขาบักแฮง
ไม่ได้นะ
แล้วดูทางดูทางดูทางโอ้โห โอ้ยมอไซค์มาเร็ว
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
โอ้ยมีแมคโครทำทางด้วยว่ะ ไหวสิ อุ้ยสูงมากเลยอ่ะ
อู้เห็นตัวเห็นนครหลวงเลยอ่ะ
โอ้ เห็นนครหลวงเวียงจันทร์เลยอ่ะ อ๋อสูงแหงเลย โอ้เห็นไกลๆริบๆเลยนะ
แม่น
โอ้วิวงามแหงว่ะ เอานะครับรถก็ดีกว่าทางยากอยู่มีรถสิบล้อขวางทางอยู่นะครับเดี๋ยวต้องแซงขึ้นไปก่อนนวล ผมกลับรถกลางภูเขาเลยทุกคนเนาะ ภูเขามันเห็นอะไรสักอย่างบอกให้ผม ถอยรถมาดูอะไรสักอย่างผมก็บอกอะไรของเขา
เขาใส่ข้าวสักข้าวแบบลาวอ่ะ
สักข้าวแบบลาวเขาไล่การปลูกเขาไล่แบบของคนลาวใช่ไหม
สักข้าวไล่ ใช่อูเคยทำ
คนปากกยอเขาจะเฮ็ดจั่งใดซะ
ไปดูเถอะว่าว่าเหมือนปากกยอไหมอาจจะไม่เหมือนก็ได้นิดหน่อย
ก็อย่างนี้แหละ ดูดิทางยากมากนะครับทุกคน
จอดก่อนจอดก่อน
อ่ะเดี๋ยวผมจอดไว้บนภูเขาก่อนนะครับทางนี้ถ้าใครวิ่งไปทางนี้คือไม่ต้องไปครับไปไม่ได้หรอกดู อ่ะเดี๋ยวไปดูไปเบิ้งก่อนอูคำนี่จะ <laughs> ตัวหรือว่ายังไงไม่รู้เราไม่เห็นคนกันเลยนะ
ไป
ไป อูคำอูคำไปเข้าไร่นู่น นี่นี่ดูวิวดูวิวเราวิ่งดูวิว อ๋อ
งามเนาะ
งามงาม
แบบสุดหูสุดตาเลย
เออ นี่คือเมืองนครหลวงเวียงจันทร์นะครับด้านล่างเราอยู่บนภูเขาสูงมาก ปลูกข้าวเป็นคนปลูกข้าวไร่อ๋อจริงๆเว้ยไปดูก่อน
อ๋ออยู่หั่น
นี่ครับเวลาเขาปลูกข้าวคนที่นี่คือเขาจะเอาปลายไม้เนี่ยจิ้มเป็นหลุมหลุมหลุมแล้วก็เอาข้าวยอดคล้ายๆการปลูกข้าวไร่ของปากกยอใช่ไหมครับ นู่นเขากำลังปลูกอยู่ โอ้สุดยอดไม่เคยเห็น ลองดูนะครับ ปลูกคำอันนี้เขาปลูกปลูกยางกับข้าวเหรอ
ใช่ก็เขาจะทำเป็นสวนยางแต่ว่าตอนแรกเราต้องทำเป็นข้าวก่อน
เหรอ
เนี่ยก็จะปักหลักหมายต้นยางอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้น่าจะประมาณสามคูณสามคูณห้าพอ นี่สามนี่สามเมตรสามเมตรอันนี้คือห้าเมตรใช่
อ๋อนี่คือหลักต้นยางอ๋อ
ก็จะ ปักไว้ตรงกระปุกตัวนี้ปลูกตรงนี้
นี่คือปลูกต้นยางนะ
นี่เขาก็จะใส่อย่างนี้เหมือนกันไหม ดูดูดูไม้ที่พ่อทำ
อ๋อคล้ายๆกับปากกยอแต่ปากกยอจะเป็นเสียม
โอ้ยเดี๋ยวเอาอย่าไปเหยียบนะ พี่แน่ถ้าเขาแล้วเนี่ยไปเหยียบนะเดี๋ยวมันจะปิดรู
อ๋อครับครับ
ถ้าถ้าใส่แล้วคือเหยียบได้เลยแล้วเราก็ทำอย่างนี้แล้ว
เอาตีนปิด
ให้แบบ
ย่างกล้องอ่ะโอ้มี มีลูกสาวมาช่วยอีก
เออลูกสาวนี่นะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อลูกสาวไง พ่อในคอเบิ้งหน่อยดิพ่ออันนี้คือพ่อก็ตำตำงี้เนาะ อ๋องี้เนาะ
นี่มีแต่ไม้นะ
ไม้คือทำแหลมๆเนาะ
เออทำแบบนี้
เหมือนกันไหมพี่เนี่ย
ไม่เหมือนคนถ้าเป็นปากกยอเขาจะทำเป็นเสียมแล้วก็ปักอย่างนี้แหละ
เอออัน
แล้วก็งัด
เดี๋ยวขอใส่
คันเรามีเหล็กเขาก็เอาน้อยน้อยเหล็กใส่
เออคือการคือการเออเออ
นี่น้องสวยนะ น่ารัก
สบายดี เออน่ารักมาก
นี่ ต้องใส่ประมาณนี้
เออเอา ค่อยจะดูน้องเขาไม่ได้ดูเจ้า
อ้าวเหรอ
<laughs> น้องมาช่วยคุณพ่อตั้งแต่ตอนจักโมงอะ
เดี๋ยวเที่ยง
น้องมาช่วยพ่อตอนจักโมง
เตะมอง
แปดโมงอ๋อนี่จะเป็นสาวโมงบ่ แม่นอ๋อ
ซื้อหยังน้องซื้อหยัง
หมี่
หึ
หมี่น้องหมี่
หมิง
อ๋ออันนี้จะกลับจักโมงครับคุณพ่อ
อ๋อ ซื้อหมิง
มื้อเช้านี่นะ
เออมือแรกเนี่ย
โอ้ประมาณหกโมง
โอ้โหโมงเลยนะป๊อด
หกโมง
พออยู่วังเหือคุณวะ
แล้วอยู่บางเหือ
โอ้
อืม
อุ้ย
แล้วก็สิกลับไปนอนอยู่อยู่บ้าน
อ๋อ
บ่ได้นอนอยู่ที่
ไปไปลิ้นไป <laughs> ไปแวะที่บ้านหน่อยนะก่อนกลับนะก็ได้อยู่มะ
เออได้
น่าน่ารักมากคุณพ่อ
แม่น
ให้ลูกสาวแต่งกินให้นะ
อืม
เดี๋ยว
พอดีจะไปเล่นไป ไปเล่นที่อ่างน้ำมังแล้วก็พอดีเห็นอ่าคุณพ่อกำลังปลูกข้าวก็เลยแวะมาเบิ่งหน่อย นะ
คิวการใส่ข้าวตกไปมาก
เหมือนคนปากกยอเลยนะครับเหมือนกันเลยปลูกกันปลูกข้าวไร่ ต่อเยอะดูนู้น นี่ขอทำนะพ่อเฮ็ดถึงตรงไหนตรงข้างบนเลยบ่แม่นบ่
เออหมดหมดเที่ยวนี้แหละ
บ่นี่เลยนะ
เออเที่ยวอันนั้นเสียหญ้าหมดนี่แหละ
ยางยังบ่ทันใส่เทื่อแม่นบ่ยาง
อ๋อ
อย่างนี้คันสิเว้าแท้แม่น บ่แม่นให้เฮา
อ๋อขอปลูกข้าว
อ๋อ
เออเขาปลูกเขาเท่านั้น
ขอปลูกข้าวเชยอ๋อแต่ไม่ใช่ระยางของคุณพ่อนะป๊อด
แล้ววันนั้นเขาจะค่อยขึ้นมาใช่
แต่ปลูกข้าวใส่ดีเดะเฮ็ดเฟืองมาถมแล้วก็เป็นปุ๋ยเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
อืม
อันเจ้าของไร่นี่เขาอยู่น้ำยามหั้น
อืม
แต่ว่าพ่ออยู่ภูพี่อยู่ วังเหือพี่
อ๋อคุณพ่อมาอาศัยปลูกข้าว
อันนั้นลูกชายบ่ทางนั้น
อืมลูกชาย
อืม
พอดีปิดเทอมเนาะ
อืมมีลูกมาช่วยเนาะ
อืม
อู้หน่อไม้
คาเวียกลูกไผ่ลูกชายก็บ่ได้มา
อ๋อจริงๆต้องมี
ลูกไผ่ลูกชายกกบ่ได้มาช่วยมื้ออื่นมื้อหือนั่นแหละ
อืม ก็เป็นวิธีเขาต้องถ้าใครว่างก็จะมาช่วยกันปลูกข้าวแล้วก็ดูดิ
ช่วยๆกันเดี๋ยวก็แล้วเนาะ ประมาณโดนปานใดจึงแล้วนี่พ่อ
โอ้คันว่า ปลูกเองนี่ประมาณ
จักวันนะ
โอ้เจ็ดแปดมื้อห้าสิบมื้อพุ่นแหละ
โอ้ย
อืม
ก็นานอยู่
คันได้จ้างจ้างคนซอยนี่ก็สามสี่มื้อก็แล้ว
อ๋อ
อืม นะครับเดี๋ยวดูน้องเขาหยอดข้าวก่อน
ลูกสายลูกสาวนี่ ยังน่าอาย
อ๋อหมายถึงว่าเขาขี้อายใช่ไหม
เออ
เออให้ว่าคำพ่อก็ว่าบ่บ่ต้องอายแล้วลูกนี่
อืมน่ารัก
เขามาสัมภาษณ์มันก็เว้าลมได้เว้าลม
ตกลงกันชื่ออะไรนะต้อย
ชื่อหมิ่งว่ะ
โลด
น้องหมิง
บ่อายดอกหมี
แต่งกินแต่งกิน
ลูกสาวน่ะ
แต่งกินเก่งบ่
ชื่อหมีว่าหมี
ซื้อหมี
โดย
ว่าหมี
หมี
เออว่าหมี
ซื้อน้องว่าหมี
น้องๆว่าหมีใช่ไหมเป็นนางเอกได้เลย โอ้
ฮะ
เอาเขียดไปให้น้องแต่งกินมื้อแรง
ได้
<laughs> คุณพ่อบอกว่าเออ น้องจะอายๆนะ
พ่อบอกว่าพ่อบอกเมื่อตะกี้พ่อบอกลูกสาวว่าไม่ต้องขี้อายถ้ามีคนมาถามพูดอะไรก็ตอบเลยไม่ต้องอายพ่อบอก
อืม คุณพ่อก็น่ารักมากเลย น้องว่าหมี อีพ่อชื่ออย่างอะพ่อ
ก็ ปอ
พ่อพอนะ
ปอ
ปอ แต่เพื่อ
ปอล่อ
ปอละอ๋อ แต่เพื่อตอนแรกมีมีเวลาอาจจะไปแวะเฮือนสักหน่อยนะ
เออไปได้
นะนะ ขอบคุณพ่อบ้างเด้อ
อืม
น้องว่ามีขอบขอบใจหลายเด้อ
เออ
โอ
เส้นทางดีได้แป๊บเดียวกลับมาสู่สภาวะปกติครับคือเส้นทางที่
้
ค่อนข้างโหดเลย คือพระอาทิตย์มันแยงตามองไม่เห็นว่ะ
เอาดีๆ
จริง
มอไซค์ของเรา
โอ้โหขนาดมีหินก้อนเบลเลอร์ขวางทางอยู่อ่ะ โอ้ย
โอ้
รถเขาขึ้นกันเป็นยังไงสิบล้อขึ้นไปคันขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
เขาบอกว่าฮอดพี่ติบ่
เฮ้ยถึงมั้ง
แต่ว่าเขาก็น่าจะมาอยู่นะเพราะว่าเขาไปส่ง
นี่มันไม่ขึ้นขั้นน้ำตกหรือเป็นขึ้นบันไดหินเนี่ย
เห็นบ่นี่มันตั้งโหดก่อนหมู่
โอ้แน่นอนหนุ่มมงยกนิ้วให้อ่ะเอ
<laughs>
อ ยกนิ้วว่าเก่งมาก
ขึ้นมาได้
มาได้ยังไงเนี่ย
โอ้หินตรงนี้
โอ้ดูเนี่ย
มาจากข้างบนไงพี่เน่
ไหลลงมาดิ
เออนี่ไง
เห็นทางแล้วหนาวเลยว่ะโอ้ยข้างในมันรถอีแต๊กอ่ะ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตรงนี้ก่อนมันเป็นขั้นน้ำตกขั้นบันไดอ่ะ โอ้โหสุดมากทาง
อืมอืม อืม
เสียเอฟเสียเอฟไอ้เนี่ย
มาต่อทีนี้ต้องมา วิบากต้องลุยครับอย่างนี้คือเส้นทางโหดจริงครับให้ดูก่อน ก็สุดจัดอ่ะ ตอนนี้มองไม่เห็นทางว่ะ เห็นป่ะหนูต้องช่วยดูแล้วเราก็โค้งด้วย
อันเฮาเซ็ตกระจกดีๆก็พอซั่น
โอ้โหดู ต้องเช็ดไอ้ฝ้าไอ้ขี้ฝุ่นมาเข้าหน้าเดี๋ยวต้องแวะเช็ดโอ้ดูทาง ป๊าดโอ้ครับ
ใช่
โอ้โห ต้องโฟอ่ะรถเก่งไม่ต้องมาแล้ว
โฟอ่ะ
ปลดโฟกันเหนียวเลย เรายกสูงโอ้โหมีวินโดนนะโดนนะโดนนะ
กลึก
มันอีกไกลไม่ต่อย
ก็ขึ้นไปอีกกับบ่ไก่ไปไหนแล้วดิ
ครึ่งยังครึ่งทางยัง
นาตี
ครึ่งยัง
บ่มั่นใจไปลืมแล้วบ่โดนว่าละ
คือตอนแรกคิดว่าทางมันดีคิดว่าขึ้นลงก็สบายอยู่
น่าจะฮอดน่าจะครึ่งแล้วแหละน่าจะครึ่งทางแล้วแหละ
เมื่อกี้แวะไปถามคนในพื้นที่เขาบอกว่าลงบ่เราบอกลงเขาเขาคงจะสงสัยนะมันคงยากนะถ้าลงกลางคืนอะเนาะ
เออไม่น่าเข้าถึงถามเราเนาะ
เขาเขาสงสัยว่าเออค้างบ่เขาก็ถามว่าค้างไหมเราก็อะไรวะ โอ้ดู ดูอีกหน่อยดูอีกหน่อย อ๋อ ก็ องก่อยองก่อยองก่อยเมืองลาว
ประมาณนี้เหรอ
ก็ยากอยู่อย่างนี้แหละฝนตกก็ถ้าถ้าฝนตกอู
อย่าไปคิดเลยจะลงมาได้
มันยากอยู่มันลื่นอ่ะแต่ว่าก็พอได้อยู่แต่ว่าหินมันจะหล่นข้างทางมีเราเห็นแล้วแล้วก็เสียวอ่ะ โอ้ตรงนี้ไม่ได้ต้องวิ่งทางเลาะที่เขามา ดูดูรถสวนดูรถสวน โหดมาก
ไอ้ อีไก่บ่ฮอดอ่างน้ำมัง อีไก่บ่ฮอดอ่างน้ำมัง อีบ่ไก่แล้วมันบ่ โอ้รอดบ่รถข่อยรอดบ่เดี๋ยวนี้ รถอันนี้รอดบ่ขึ้นเทิง
รออยู่นะ
รอด
รอนะ
รอดรอดแล้วว่ารอด
เอาใจเด้อ
เราบ่ตัวเด้ขอบใจเด้อขอบใจหลาย คืออะไร
โอ้ โอ้ เอาขึ้นลายไหนวะเนี่ย
หลายซ้ายพุ่นละ
ลายขวามั้ง
ในขวา
ขวาเออขวาขวา
มีรอยรถอยู่รอยล้อโอ้
ดู ดูเรามาได้ไง
เอาฟิง โอ้
ทางหดใดอ้ายไหวบ่
โอ้ คือมันชันมากอ่ะ
มันมันมัน
ขูดแน่เลยอ่ะ
มันสั้นอีหลีเด้แน่
พี่ว่ามันอันตรายมากเลยวะตรงนี้ชันมากเลย
กลับไหมล่ะ
ไม่ทันละ
กลับกับบ่กลับ
ท้อง
สู้ สู้ๆนะ
โอ้บอลบอลติน
โหดจัดรัสเซีย โหดมาก ทางไม่คิดว่าจะโหดขนาดนี้ ยังอีกไกล พี่ว่าขึ้นรถไปดีกว่าพี่ว่ายังอีกไกลเลยแหละ
ยังอีกไกลอยู่
ดูทาง ไม่แนะนำให้เอารถ เก๋งมา ไปขึ้นรถเดี๋ยวเจอกันอ่างน้ำมัง
ไป
ดูล้อล้อรอยล้อ สุดจัดอะ มีชาวบ้านด้วย พระอาทิตย์ก็ใกล้รับขอบฟ้านะครับ ในส่วนที่เราเข้ามาถึงก็คือตรงนี้คือเป็นเขตอ่างน้ำมังตัวอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ยมีที่ที่พักด้วยเนี่ย
อยู่นี่นี่วะอยู่นี่นี่ก็พักได้เด้แต่ว่าเราไปทางหน้าเราเอารถไปสุดเลยมันจึงงาม
อ๋อเหรอ
แม่น
แต่ว่า
ลงทางไหน
ไม่
เด้ๆๆมันขึ้นบนแจ่ทางซ้ายทางหน้าพุ่นน่ะ
ทางยากบ่
บ่บ่ยากบ่ยาก
แต่ว่าไม่มีน้ำใช่ไหมเนี่ยดูดิหันกล้องไปดูดิ
เราก็ไปเราก็ไปบ่อนที่มันมีเอา
โอ้แต่งามงามหลายนะดูดิ
งามงาม
มันคือทุ่งหญ้าสวรรณาที่ไม่มีต้นไม้เลย
งาม
ใช่
แล้ว
มันมันเหมือนอารมณ์สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็มีงูหางกระดิ่งใครมาเที่ยวก็ระวังด้วยนะติ
น่าน บา
ใช
เธอ่ก็เวอร์เกินไป จะดูทางเข้าก่อนว่าเป็นยังไงต้อยบอกเข้าได้แต่ผมดูแล้วมันน่าจะยากอยู่เพราะว่ามันเป็นทางชนบทอะแล้วก็เห็นทางขึ้นมาที่เป็นเส้นทางใหญ่ๆก็ ยากอยู่
โห
นี่เหรอต่อยพี่ว่าจอดรถนี้ก็โอ้ยากนะต่อยนะ
แม่น เบิ่งก่อน
แค่ไปไหม
ได้อยู่
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
ได้เหรอ ได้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 
ได้อยู่
ไหน
เด็กแม่ฮ่องสอน
ก็ไม่ประมาทดีที่สุด
แม่ฮ่องสอนหนูครับ
แม่ฮ่องสอนบอกไม่ประมาทดีที่สุดแต่ก่อนนี่ใช่แล้วมันใช่
คือโหดมากครับนะเพื่อความสุขของคนดูเพื่อความ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆก็ทำให้ผมต้องเข้ามาถึงจุดนี้ให้ได้นะ ก็ตอนแรกกะถอดใจกลับเหมือนกันเพราะว่าไม่รู้ทางว่าทางมันโหดจริง นะครับแต่เพื่อโอ้โหต่อยเอ้ย
หืม
ไม่ได้
โอ้
หลุม
บ่ได้วะ
โห
หลุมเบลเลอร์เลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลงไปดูได้เลยแล้วก็รถไปจอดตรงนู้นแล้วก็เดินดีกว่า
จริงมันก็มีแต่ทางนี้นี่
ใช่
ลงไปดูกันน้องฟิง ให้ต่อยเอาไปดูก่อน
อันตรายอีหลี
อันตรายไม่ได้ไม่ได้
บ่ได้เลย
ถอยออกเลย เดี๋ยว จอดเอารถไปจอดข้างนอกครับแล้วก็ไปชมวิวกันไม่ได้ ตกแน่นอน ไม่คุ้มป่ะ มันอันตรายเกินนะ อ่ะน้องฟิง กลับ กลับปะกลับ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 เอารถไปจอดข้างนอกไปชมวิวข้างนอกไปเดี๋ยวพระอาทิตย์รับขอบฟ้า ทุกคนเดี๋ยวเราจอดตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ลงไปชมวิวดีกว่าเพราะว่าตรงนู้นมันอันตรายมากตกไปนี่คือ มันไม่คุ้มอ่ะ มันมีแนวเขตรั้วมีอะไรบอกเลยแต่ว่าตอนนี้น้ำแห้งเดี๋ยวพาไปชมวิวก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ นะวันนี้ไม่ได้มานอนถ้ามานอนก็น่าจะดีอยู่ไป อ่างน้ำมัง เส้นทางที่เดินทางมาโคตรโหด โหดแท้ๆเป็นทางยังเป็นหินแบบชันๆแล้วก็เป็นขั้นๆซึ่ง บอกเลยว่าถ้ารถไม่ยกสูงหรือไม่ทำมาเนี่ยคือ ไม่ต้องมา
โอ้โหสวยมากไปยืนอยู่โขกหินตัวนั้นถ่ายรูป
แต่ว่าความสวยงามที่มาเห็นนี่คือคุ้มนะ
อุ้ยเขาเอารถเข้าไปนี่ได้บ่ไอ้นี่
อุ้ยได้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 
มันก็ได้ประมาณแค่นี้แหละ
โอ้รถ อะไรเนี่ย
บ่ไป
ไปดูนู่นเลยป่ะ ข้ามมันจะข้ามร่องน้ำได้ป่ะล่ะ
เออ
โอ้ต้องได้เลยน้องว่ะ
นี่ไง
สวย
สวย
บ่ไปได้นี่
มาก
มาก
สวิตเซอร์แลนด์
นี่นี่มันขึ้นเขาเคยเคยนั่งขึ้นอยู่หั่นไอ้นี่
เนี่ยถ้ารถมาจ้ามาจอดนะแล้วก็ถ่ายยิงเปิดสเปกทีฟเข้าไปโอ้งามหลาย
ม่านก็ได้อยู่
ไว้ถ้า
เดี๋ยวมาเอารถได้อยู่
มีขาเสียละมีขาเสียละ
ไปดูทางลงก่อนดิ เอางามๆก่อน
ได้ได
โอ้เขาเจ้าไป้ เขาเจ้าเฮ็ดทางรถซิ่งเข้ามาอยู่แล้วรถอันนี้เขาก็น่าจะ
รถมอเตอร์ไซค์มันได้อยู่
รถเขากับรถซิ่งคือกัน
อืม ดู
อูต้องไปยืนโขกหินตัวนั้น แล้วก็ถ่ายรูป
อุ้ยงามว่ะ
สวยมาก
อ่างน้ำมังนะครับทุกคน
พี่แน่ต้องมาถ่ายพรีเวดดิ้งเลยนะเนี่ย
ก็ได้อยู่ หาคนแต่งให้ด้วยดิ <laughs> หายหน่อย
หายหน่อย
<laughs>
โอ้โหไม่ได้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 ไม่ค่ะ
ตรง ตรงนี้ขึ้นยากหน่อยแต่ว่ามันเป็นไม้ ติดกัน
ไม่ได้เลย
เด้ทำไมเลี้ยวฮะ
เดินได้อยู่
มันต้องมีน้ำแน่
ไม่ถ้ารถมาไม่ได้
คือถ้าติดก็แงกตรงนี้มันเป็นสายน้ำอยู่
เนี่ยถ้าติดกับแงก
ข้ามเดินข้ามไม่ได้อยู่ปะแต่สวยนะ
อืม
เปียกหน่อยนะ
ก็ไปตรงนู้น
นู่น
เออ
ก็ต่อยบอกว่าที่นู่นยังมีหมู่บ้านอีกอีกไกลไหม
บ่ไกลละอีกบ่ไกลละ
บ้านของน้องๆที่เราเจอเมื่อกี้นะ ไม่ไกลนะ
แม่น
อยากไปดูว่าหมู่บ้านเก่าแก่หรือเป็นดั้งเดิมขนาดไหน ข้ามข้ามนู้นก็ได้ไป
บ้านคนม้ง
นะ
ไปนี่ฟิง
ตรงนู้นดีกว่า
ไป อ๋อลอยรถไปได้อยู่เนี่ย วิ่งมาตามเนี่ย แต่ว่ามันยากอยู่นะนะ มอเตอร์ไซค์ได้อยู่
โอ้มอเตอร์ไซค์นี่
มาเลยอะ
มีหอยไหมเนี่ย
เนี่ยลอยขึ้นอยู่
ดูดูมีหอยไหม
<coughs> โอ้โห ทุกคน สวิตเซอร์แลนด์
เราไม่เราไม่ขึ้น ทางนี้ดีกว่า
สวิตเซอร์แลนด์เมืองลาว
เอารถคันนี้ได้เนาะโคตรเท่
โอ้งามนะ ไม่ต่อยงวดที่แล้วต่อยมานี่คือ
พูดน้องไปนอนพูดแจพูด
มัน นู่นนะ
แม่น
แล้วดู
ปกติบ่นี่เฮายางบ่ได้ดอกน้ำมันสิท่วมเบิด
แล้วดูแท่นหินนี่ดิ โอ้โหงามมาก เหมือนเป็นที่นั่งหรือที่อะไรสักอย่างเลยตรงเนี้ย อ่างน้ำมัง สวรรค์ของคนชอบแคมปิ้ง ดูสองสาวเรา
บ่โดดติมื้อนี้
เขามักหลายครับ
โดดไหมโดดไหม
เขาชอบมาก
โดดก็ไปโดดยากๆพู้นแหละ
เก็บรูปภาพก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ผมเองก็เช่นกันนะครับ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปกับน้องๆแล้วรู้สึกว่าชอบมากครับบรรยากาศแบบนี้นะ เส้นทางเดินทางมาอ่างน้ำมังนี่คือมันไม่ง่าย มันโหดมากๆ แต่ว่ามาถึงแล้วมันก็หายเหนื่อยได้ช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพียงแต่ว่าเราไม่ได้กะมานอนเพราะว่าเรามีธุระต่อในวันพรุ่งนี้ ถ้าเกิดได้นอนเอารถมากางเต็นท์ปุ๊บ โอ้โห แล้วนอนชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า โอ้โห ตรงนู้นมีคนใช้เรือ ไม่รู้ว่าหาปลาหรือเปล่า มันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีเลยนะครับ นะ เมื่อกี้เห็นหนุ่มน้อยกับคุณแม่เดินไป ยิงปลาแล้วเอาปลามาดูแต่ตัวน้อยได้ไม่เยอะ แต่ตรงนู้นมีคนน่าจะมาเล่นน้ำหรือเปล่า น่าจะเป็นเส้นทางที่ ไปตามลำน้ำได้ เพราะตรงนี้คืออ่างนะครับ อ่างน้ำก็น่าจะมีน้ำได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้คือน้ำมันน้อยไปหน่อยนะ ผมก็น่าจะต้องรีบเดินทางไปต่อนะครับ เพราะตอนนี้คือหกโมง หลังจากหกโมงไปเนี่ยเส้นทางก็น่าจะลำบาก เพราะเห็นทางแล้วก็โอ้โหเหนื่อยมาก แล้วเส้นทางมืดๆจะไม่มีรถอื่นมาด้วยอย่างเงี้ย บางทีมันก็ วันๆ เพราะนี่คือสปลาวไง เส้นทางที่ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากเท่าไหร่ ต้องเป็นคนสายลุยสายแคมปิ้งถึงมาได้นะครับ เห็นไหมคนกำลังเล่นน้ำหรือทำอะไรทุกอย่างมีเรือหว่านแหอะไรตรงนู้นนะนะโอ้โหดูดิสุดยอดบรรยากาศเลยนะครับเอาเล่นน้ำนะโอ้โหวิ่งกันมาเลยนะเพียงแต่ว่าผมอยู่ดึกไม่ได้จริงนะครับทุกคนเข้าหมู่บ้านกันแล้วนะครับทุกคน
สวยนะ
เป็นภูเขาล้อมรอบเลยแล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลง <laughs> ไปตามยุคตามสมัยเพราะว่ามีไฟฟ้าแล้วก็มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับของผมนี่คือเต็มเลย
อู้ที่นี่เขาปลูกมีหนองปลาทุกบ้านเลยอะ
อู้ดูอู้ดูโอ้สวยนะเออมีหนองปลาหมดเพราะว่าพี่ว่ามันไปซื้อของยากโอ้มีบัวบัวขุ่นด้วยบัวชนดูดิ
ใช่ วัวชน
อ๋องามแหงดูทางบุ๊บบนซ้ายก็สวยนะดูดูเบื้องซ้ายพิงดู
ใช่ โขกหิน
มันเป็นหนองปลาเป็นใครทำเป็นบ่อนท่องเที่ยวได้สบายๆเลยเนาะ
อ่านี่
ป๊อด
นี่ข้างนี้ก็หมด
นี่ก็สวยโอ้งามว่ะมานี่งามมากครับทุกคนเนี่ยมาทำคอนเทนต์
ปลูกผลไม้กินหมากใส่เนาะ
เออมีต้นมะม่วงพร้อมเลยสวยมากครับ
ปลูกอะไรบ่ปลูกทุเรียนบ่
อืมต่อยมาซื้อที่ไปได้อยู่นะไม่ไกลจากบ้านต่อย
มันได้มึงแต่ทางขึ้น
มีไรล่างว่ะต่อย
อันนะ
ฮะ
ไม่เน้นเอามอเตอร์ไซค์วิบากมาไงจะไปเอารถยนต์มา
มันก็คักดีอยู่
อู้
ร้านค้ามีหลายมากโอ้โหไปเจอหลุมเข้าดอกนี้สะเทือนเลยโอ้มีร้านค้าอยู่
หันมาทุก
เข้ามาในตัวหมู่บ้านกันแล้วนะครับอันนี้คือตัวเยอะบอกว่าด้านซ้ายมือจะเป็นภูเขาที่เขาเรียกว่า
ภูพระด่างสิอยู่จอมๆพู้นเลยแล้วก็อยู่ทางหน้าบนจอมภูมันสิเป็นอ่างน้ำงึมเดะ
อ๋อ อ๋อ
มันสิเห็นเป็นวิวแบบอ่างแบบมันงามมันคือทะเลน่ะไอ้แน่แล้วอยู่เทิงพู้น
อ่าน้ำเงิมแล้วก็อยู่ฝั่งนั้นจะเป็นห้าหนึ่งหกที่อูกับพี่ได้ไปกินไปขี่เรือไปกินข้าวไง
แม่น แม่น แม่นแม่น
อ๋อแล้วก็
แนมเป็นห้าหนึ่งหกเลย
แล้วก็ต่อยบอกว่าผมเข้ามาบริเวณใจกลางบ้านซึ่งจะมีบ้านคนอยู่ตรงนี้คือจะมีปั๊มน้ำมันด้วยผมก็บอกจริงเหรอ
แม่น มีทางหน้าทางหน้า
นี่เราอยู่ภูเขาเลยนะ
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อยเคยมาเติมน้ำมัน
แม่นแต่ละเทื่อมานี่คันสิขึ้นไปภูพู้นก็ต้องมาเติมน้ำมันอยู่นี่ก่อน
อ๋ออ๋อต้อง
เติมให้เต็มถังก่อนแล้วก็จึงสิเดินทางไปถึงภูพู้น
อ๋อต่อยขึ้นไปถึงภูเลยก็คือขับเส้นเนี้ย
แม่น แม่น
เอามอเตอร์ไซค์มา
แม่น
อ๋อก็ทาง
สมเสี่ยวออกมา
อ๋อมาคันเดียวก็อันตรายเนี่ย
มันก็บ่ได้มีภูเดียวเดะอยู่หั้นมันสิผ่านภูกองข้าวภูหัวช้างแล้วก็ภูผาได
อืม อืม อืม
พี่เนี่ยพี่เนี่ยดูหมู่บ้านมันสิกระแจกกระจายกัน
เออมันเป็นนู่น
อยู่
แม่น
เนี่ย
น้ำดานอ่ะเนี่ย
อยู่บ่ได้จุ่มกัน
อืมคือมันไม่ได้เป็นแบบเป็นแน่หนาแน่นะคือห่างๆอาทีโอ้นี่ก็วัยรุ่น
น้ำดานหิน
อืม
ประจำที่ประจำหมู่บ้านวันเนี้ย
ใช่
เอ๊ะปั๊มน้ำมันทางหน้าเด้เห็นบ่ขาวๆอะ
เรา เราจะมาฮอตแค่ปั๊มน้ำมันเราก็จะกลับกันนะครับน้ำน้ำมันเหลือไม่ถึงครึ่งถังนะ
ดูบ้านนี่สิดูกลางป่าเลยอ่ะ
เออ
บนขวามือนี่เป็นโรงเรียน
ไม่มีโรงเรียนด้วย ไหนเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
แม่น
มีโรงเรียนด้วยน้องพิงดูอ๋อ
ไม่น่าเชื่ออยู่บนดอยจะขนาดเนี้ย
ก็น่าจะควรมีอ่ะพี่ก็ดูแล้วนะเพราะว่ามันไกลมากเลยเนี่ย
แม่นมีครู
ก็ใหญ่นะ
มีนั่นอยู่นี่แต่ว่าเรือนเขาเจ้างามงามแถวนี้นี่
มันมีทางแยกอีกทางเป็นทางปูนผมไม่แน่ใจเป็นทางดีหรือไม่ดีแต่ทางที่เรามาคือทางมันโคตรโหด นะ ก็ถือว่าเรามาตรงใจกลาง
โอ้ต้นแปลก
ใจกลางหมู่บ้านก็แล้วกันนะเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันตามที่ตัวช่วยบอกจริงไม่จริงลองเบิ่ง
<laughs> จริงอะเนาะ
แต่ว่าปั๊มเปิดปั๊มไม่รู้ครับแต่น้ำมันผมเหลือไม่ถึงครึ่งถัง
อันนี้อันนี้อันนี้น้องก็บ่ฮู้ว่าเปิดบ่แต่ว่าปั๊มก็มีแต่อันเดียวนี่ล่ะ
เออเนี่ยมีปั๊มน้ำมันด้วยน่าจะเปิดอยู่มั้งแต่ว่าต้องรอคนเติม
เงียบกริบ
อ่ะโอเค พอใจยัง
พอจะยังทำไมพูดอย่างนี้
ถามคนดู
พระอาทิตย์ตกแล้ว
<laughs> ไม่ ผมกลัวว่าต้องต้องกลับกันอีกไงก็กลัวจะต้องแบบว่า
อ๋อไม่เติมไหมน้ำมันไม่เติม
ไม่เติมถึงอยู่ กลัวว่าเดี๋ยวมันกลับแล้วมันลำบากไง
มันก็น่ามันก็สวยอยู่นะหมู่บ้านเนี้ย
อ่ะ ขอบคุณโตโย้ยมากเลยก็อุคามมากเลยที่พาพี่มานะพี่จะกลับแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเส้นทางมันจะโหดอยู่
ครับขอบคุณครับ
คนเขาก็มองเราเหมือนกันนะผมคิดว่าไม่ค่อยมีคนมาเนี่ย
เขามองแล้วว่าทำไมวะใครว่าสวยจัง
อื
อ๋อ
ม
แล้วเบิ่งทางซ้ายแม่มันสิเป็นต้นแปลกเบิดเดะ
ไปนะครับ ไหนต้นไหน
เพราะว่าเขตนี้มันสิเป็น
อ๋อต้น
ต้นแปลกต้นอันนี้หมดเลย
ต้นสนอ๋อแสดงว่าสูงอ๋อต้นสน
ต้นสน แม่น
สามใบ
คันว่าบ่สูงแท้นี่บ่ได้มีต้นอันนี้เดะ
ใช่แสดงว่าบนนี้สูง อ่ะโอเคทุกคนกลับไปนะครับพร้อมพระอาทิตย์รับขอบฟ้าสวยๆที่บ้าน
วังเฮือ
วังเรือ
วังเฮือนะครับอ่ะ
บ้านวังเฮือเมืองทุรคม แขวงเวียงจันทน์
เออ นั่นจัดไปปะ